จาก BK Acne ที่น้องโก้จะมารีวิวในคลิปนี้นะครับเป็นสูตรสีแดงเจ้าตัวนี้เลยนะเพราะว่าถ้าผิวเรามันน้อยลงสิวอุดตันที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็น้อยลงตามไปด้วยนั่นเองครับ ฮัลโหล สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearry อีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวครีมซองเซเว่นถูกแล้วก็ดีอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้จะเอาใจคุณผู้ชมที่มีปัญหาในเรื่องของสิวแล้วก็ผิวมันนั่นเองครับ กับเจ้าตัวนี้จาก BK Acne นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรสีแดงที่น้องโก้เนี่ยนะครับได้ทดลองใช้ประมาณ สอง สัปดาห์แล้วนะครับ จะมาแชร์จะมารีวิวให้ฟังว่ามันเด็ดจริงมันดีจริงหรือเปล่านะครับก่อนจะไปชมนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ ถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับสำหรับครีมซองนะครับจาก BK Acne ที่น้องโก้จะมารีวิวในคลิปนี้นะครับเป็นสูตรสีแดงเจ้าตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า bk Acne Serum Brightening นะครับ Anti Pollution นั่นเองนะครับคุณสมบัติของเขานะครับเขาก็เคลมไว้เลยว่าเป็นเซรั่มสามารถคุมมันได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็สามารถป้องกันสิวได้นะครับช่วยในเรื่องของการป้องกันสิวคุมมัน แล้วก็ให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสมากขึ้นนั่นเองครับทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของเนื้อเซรั่มกันดีกว่านะครับสำหรับเนื้อเซรั่มเนี่ยนะครับน้องโก้ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับน้องโก้ชอบเนื้อเซรั่มของเขามากครับมันเป็นเนื้อเซรั่มที่เป็นลักษณะเป็นใสๆแบบนี้นะครับแล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยสามารถเกลี่ยได้ง่ายนะครับมันอาจจะมีความหนืดกว่าน้ำนิดนึงนะครับแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีกว่านะครับและที่สำคัญคือหลังจากเราทาลงไปนะครับผิวมันจะชุ่มชื้นอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็สามารถซึมลงผิวได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่เหนียวไม่เหนอะหนะแล้วก็ไม่มันวาวเลยครับสำหรับผลลัพธ์นะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้เจ้าตัว BK Acne สูตรสีแดงตัวนี้นะครับเป็นเวลา สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสิ่งแรกที่น้องโก้ชอบเลยคือในเรื่องของเนื้อเซรั่มของเขาครับเวลาเราทาไปเนี่ยนะครับมันจะรู้สึกว่ามันไม่รบกวนนะครับการลงสกินแคร์ตัวอื่นนะครับแล้วก็สามารถทำให้ตัวอื่นเนี่ยนะครับซึมได้ดีมากขึ้น มันก็ให้ความชุ่มชื้นได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าใครนะครับที่กังวลในเรื่องของการทาครีมเยอะๆแล้วก็จะกลัวสิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องโก้แนะนำว่าตอนเช้าตอนคืนสามารถทาเจ้าตัวนี้ตัวเดียวก็เพียงพอแล้วครับส่วนในเรื่องที่สองนะครับที่น้องโก้ชอบเลยคือเจ้าตัวนี้นะครับมันรู้สึกว่าผิวหน้านะครับทำให้ดูเรียบเนียนมากขึ้นนะครับจากหน้าที่รู้สึกว่ามันกล้านกล้านสักๆเนี่ยนะครับด้วยความที่เราเป็นคนที่ผิวมัน แล้วก็มีสิวอุดตันเกิดขึ้นได้ง่ายอยู่แล้วนะครับรู้สึกว่าผิวหน้ามันดูเรียบ มันดูเนียนมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเวลาที่เราล้างหน้าเนี่ยจะรู้เลยว่าเออผิวมันดูเรียบขึ้น มันดูเรียบเรียบขึ้นนั่นเองนะครับและเรื่องที่สามนะครับในเรื่องของการป้องกันสิวนั้นนะครับน้องโก้ต้องบอกตามตรงเลยว่าน้องโก้เห็นผลได้ชัดเลยครับในเรื่องของการป้องกันสิวนะครับเพราะว่าน้องโก้เป็นคนที่มีผิวมันนะครับสิวอุดตันเกิดขึ้นได้บ่อยอยู่แล้วนะครับทั้งสิวอุดตันเก่าแล้วก็สิวอุดตันใหม่เนี่ยนะครับมันเป็นอยู่ประจำนะครับในเรื่องของสิวอุดตันเก่านะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันมีทีท่าว่าจะลดลง แล้วก็สิวอุดตันใหม่นะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเกิดขึ้นใหม่ด้วยนะครับอันนี้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่รู้สึกอีกอย่างหนึ่งเลยคือ พวกรอยสิวนะครับมันรู้สึกว่ามันจะจางลงนะครับได้ค่อนข้างดีไม่แน่ใจว่าจากตัวนี้หรือเปล่านั่นเองครับแต่สิ่งต่อมานะครับที่น้องโก้จะรีวิวอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือในเรื่องของการคุมมันนะครับที่เขาบอกว่า สามารถคุมมันได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ด้วยความที่น้องโก้นะครับเป็นคนที่มีผิวมันมากๆอยู่แล้วนะครับ การที่คุมมันได้ขนาดนี้มันคงเป็นไปไม่ได้สำหรับผิวน้องโก้นะครับ น้องโก้รู้สึกว่ามันสามารถคุมมันได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวน้องโก้เนาะที่เป็นคนที่ผิวมันแบบมันมากๆอ่ะนะครับ สามารถคุมมันได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ทางนี้ทางนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพผิวของคุณผู้ชมนะครับ มันมากมันน้อยมันก็สามารถคุมมันได้ยาวนานมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ในเรื่องของการคุมมันนั้นนะครับน้องโก้บอกได้เลยว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเกิดสิวอุดตันเนี่ยนะครับมันลดลงได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าผิวเรามันน้อยลงสิวอุดตันที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็น้อยลงตามไปด้วยนั่นเองครับสำหรับวิธีการใช้นะครับน้องโก้แนะนำเลยใครที่มีผิวมันมากๆนะครับไม่อยากใช้อะไรหลายขั้นตอนนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็เอาอยู่นะครับสามารถทาหลังล้างหน้านะครับเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับตอนเช้าเนี่ยสามารถใช้แล้วก็อย่าลืมทากันแดดตามด้วยนะครับก็จะสามารถปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ได้ด้วยนะครับไม่ให้รอยสิวเนี่ยมันเข้มขึ้นนั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้บอกได้เลยครับว่ามันเหมาะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ไม่อยากให้ผิวมันเยิ้มนะครับหรือว่ากลัวความเหนอะหนะกลัวความมันวาวของผิวนะครับเจ้าตัวนี้เนื้อเซรั่มมันซึมลงผิวได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งความมันวาวไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้เลยนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับครีมซองเซเว่นถูกแล้วก็ดีนะครับจาก bk Acne Serum คุมมันกันสิวตัวนี้นะครับที่น้องโก้ได้ใช้มาแล้วก็อยากจะมาแชร์อยากจะมาบอกต่อให้กับทุกคนได้ทราบกันนะครับถ้าใครสนใจสามารถไปหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับเหมาะกับทุกสภาพผิวนะครับโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของสิวนะครับแล้วก็ผิวมันมากๆครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับก่อนจะไปนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้น้องโก้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย